สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ฟังคำเตือนกันนิดนึงนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะสำหรับวันที่ 8 นะคะ วันที่ 8 ที่ผ่านมานะคะ แอดให้หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋าวันแรกที่ให้ก็หลุดต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะพรุ่งนี้แก้มือใหม่นะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับวันที่ 9 เดือน 7 นะคะ วันที่ 9 เดือน 7 นะคะ พี่น้องถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปในการแจ้งเตือนเนาะสำหรับวันที่ 9 นะคะ พี่น้องแอดให้เด่นนะคะ เด่น 7 นะคะ พี่น้องวิ่งรูดที่ 7 มีตัวเดียวเท่านั้นนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้อง ตัวเดียวนะคะ ถ้ามาก็คือมา ถ้าไม่มาก็คือหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าผิดถูกต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะคะ เพราะว่าให้ตัวเดียวโดดๆนะคะ พี่น้องจ๋าก็ไปเจาะกันนะคะ เดี๋ยวจะเน้นตัวที่แอดชอบให้นะคะ 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกแชร์นะคะ ทุกการติดตามรับชมนะคะ สูตรนี้นะคะก็เป็นสูตรคำนวณนะคะ ตามกำลังรายวันนะคะ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ควบคู่กันไปนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะก็จะมีนะคะ 79 97 นะคะ 78 87 นะคะ 76 67 นะคะพี่น้อง 74 47 1 2 3 4 7007นะคะสำหรับตัวที่ไม่ได้เน้นคือตัวรองนะคะพี่น้องจ๋า ตัวที่ขีดคือตัวเด่นนะคะพี่น้องก็แค่5คู่นะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะถ้าเข้าก็ดีใจกับพี่น้อง FC ด้วยนะคะแต่ถ้าหลุดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องชมเพื่อความบันเทิงนะคะเป็นแค่ แนวทางเท่านั้นนะคะ สุดท้ายนี้นะคะขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะคะมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ